เขาจะเล่นซ่อนหากัน
เอาจะเล่นซ่อนหาหรือวิ่งไล่จับเนี่ยฮะ
วิ่งไล่จับปะเนี่ยใครซ่อนใครหา
เอางี้ดีกว่าให้แม่ปูเป้เป็นคนหาดีกว่าแล้วเด็กๆไปซ่อน
คนซ่อนเอาไหม 1 2 3 4
ปิดตาสิแม่ปูเป้
เอาใหม่อ่ะ
เอาเด็กๆไปซ่อน
1 2 3
เร็วเฌอแตมเดี๋ยวก็ถึง50หรอก
5 6 9 10 11 12 13
ซ่อนตรงไหน ซ่อนตรงนี้เหรอ ซ่อนนี้เหรอ ในตู้เหรอ ได้ป่ะ ซ่อนไว้ตรงนี้นะเงียบๆนะ น้องพอสอยู่ไหน น้องพอส น้องพอส อ้าวไม่รู้ไปซ่อนไหนแล้วครับ เอาเด็กๆบอกได้แล้ว
เสียงมาทางนู้นเลย
เล่นซ่อนหาอยู่ในโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
น่าสนุกเนาะ
ยอดอ่ะ
มีความสุขโคมฟงโคมไฟ
แล้วเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ย
รึบ จะเอ๋
อะไรน้องพอสอยู่ไหน
ไม่รู้
อะไร
ไม่รู้แม่
แล้วทำไมต้องมายืนบังตู้ด้วยล่ะ
เอ้ยไม่ดังก็ได้
จะเอ๋ ทำไมล่ะ
ไม่อะไร
อะไร เอาไปดูที่อื่นก็ได้ ตกใจ ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ฉันจะไม่เตรียมกับเขาเลยนะ
เฌอแตมดูวอลเปเปอร์นั้นสีสวยเชียว เนี่ยดูสีตรงม้ามีรูปหัวใจนั้นด้วย
จริงด้วย
โย
ทีนี้
ง่ายมากเลย
อากินเกิดมาทีนึงนะเห็นนะแม่
เมื่อกี้เฌอแตมแอบตรงนี้
แล้วเฌอแตมก็ทำให้มันไม่เนียนเข้าไปอีกแล้ว
ทำให้มันไม่เนียน
เอามา
โอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
เหงื่อเต็มเลยอ่ะ
เอามา ยังไงต่อ
กล้องกล้องลองหามั่ง
ให้พ่อหา
ให้กล้องหา
ให้กล้องหาแล้วไปซ่อนกัน3คนเหรอไป
เริ่ม
1 2 3เอาแล้วนะถือดึง เอาแล้วนะ ถือดึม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  ถือดึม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  โป๊ะ ง่ายจังเลยเสร็จไปหนึ่งแล้วครับถือดึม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  ไม่มี อยู่ในลิ้นชักแบบถือดึม ไม่มี ถือดึม ถือดึมถือดึม
บอกเลยเนียนมาก
เนียนมากเลย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่เตียง2ชั้นหรือเปล่าเนี่ยฮะ อยู่ที่เตียง2ชั้นหรือเปล่า อยู่ที่โต๊ะนี้หรือเปล่าใต้โต๊ะมีหรือเปล่า ไม่มี อยู่ไหนเนี่ย เตียง2ชั้นนี้เปล่า เป็นไรฮอปเป็นไร
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ยฮะ ตู้นี้เปล่าตู้นี้เปล่า อาจารย์เอ
ใครเป็นพ่อ
เดี๋ยวสิยังหาแม่ไม่เจอเลย แม่อยู่ไหน
ไม่รู้
แม่อยู่ไหน
ไม่รู้หรอกไม่รู้เลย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 ไม่รู้
เดี๋ยว มี
ไม่รู้
มี
ไม่พี่
เฮ้ย
ฟังต้อง
จ้าเอ โอ้ ไปหลบอะไรตรงนั้น โอ้ย
สองคนเนี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มี พิรุธน่าดู
มาทำอยู่แถวนี้
เมื่อกี้จับพอดได้ก่อนพอดเป็น พอดปิดไป
แล้วไงอ่ะ
พอดเป็นนับแล้วพอดเป็นนับแล้วซ่อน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 ไหน เฮ้ย ไปผมเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยนั่นแหละเข้าไปเลยเข้าไปเลยเฌอแตม
ไม่ได้
นี่พ่อรู้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฌอแตม แม่ปูเป้เตียงเขาจะหักเปล่าล่ะ เออนี่แหละซ่อนตรงนี้แหละเออเข้าไปนี่แหละเออ
ไม่ได้ไม่
ได้ไม่เห็น
อย่า
แม่ปูเป้ เฌอแตมซ่อนไหนเออ
จำไม่ได้
อย่าเพิ่งยังอย่าไม่เอา
อย่าเพิ่ง
นี่เฌอแตมเฌอแตมมานี่เฌอแตมมานี่เชื่อพ่อไม่มีใครเห็นหรอก
ดูสิ
เออนี่แหละจริงๆไม่เห็นนี่ปิดตรงนี้ไว้ดิเอาตรงนี้ปิดไว้เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละยืนแค่นี้แหละ เอาแล้ว
โอ้
เอาเฌอแตมวิ่งมาทำไมอ่ะ
น่ากลัว
น่ากลัว แม่ปูเป้อยู่ไหน
รู้แล้วน่ากลัวที่หนึ่งอ่ะ
เออ ขอถามแม่ปูเป้แต่แดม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 
แม่
มีปะ
แต่แดมจะดำรู้ว่าตรงนี้ก็มีลิ้นชัก
อยู่ในลิ้นชักเหรอ
ไม่มี
ไม่มี อะไรยังดูไม่นี่อีกเหรอฮะ
แต่แดม
อยู่ไหน
รู้แล้ว
อยู่แล้วอยู่ไหน
รู้แล้ว
อยู่ไหน
มองซ้ายมองขวา
เอออ่ะ
ในนี้ไม่มีเพราะเมื่อกี้ซ่อนในนี้
ไม่มี ตรงนั้นไม่มี
แว่นหักไง จะกินข้าวกันแล้วถ้าแม่ไม่ออกไปจะกินกันก่อนแล้วนะจะกลับบ้านกันแล้วมา3 ชั่วโมงแล้ว
เฌอแตมก็ไม่รู้ว่าแม่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เมื่อกี้พอนับอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วจะไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
จริง
เอาละเว้ย แม่ปูเป้หายไปแล้ว
บวชแม่ ผู้ใหญ่
แม่ปูเป้ซ่อนไว้แม่ปูเป้ซ่อนไว้อย่าออกมาอย่าออกมา
มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา
ซ่อนไว้ซ่อนไว้
พ่อร้องเพลงอะไรได้ปะหรอเขาจะได้หัวเราะได้ปะ
อย่าออกมา ฮะ
ให้เขาจะได้หัวเราะได้ปะ
เอาหาใหญ่แล้วใต้เตียงก็ไม่มี
หวัดดีแม่ ใส่แค่ตรงนั้น
เจอยัง
บอก ตอนแรกจะเดินมาก็เห็นเสื้อ
เฌอแตมไปปิด
1 2 3
ซ่อนซ่อน ซ่อนซ่อน
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ยัง เอาไปนับไป
อย่าเพิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 หาเลย
อย่าออกมาอยู่ตรงนั้นอย่าออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมนับเสร็จแล้วใช่ไหมซ่อนกันหมดแล้วอ่ะ
พ่อกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อกี้พ่อพูดอะไร
บอกว่าอย่าออกมาซ่อนอยู่ตรงนี้
พ่อบอกที่ทำไม ไม่ได้ ตรงนี้เหรอพ่อ
โอ้ย หนีป่ะหนีป่ะ
ป้อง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 
ต้องมาหาที่ตู้นี้ทุกทีเลย
ป้อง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 
เมื่อกี้ก็หาแล้วไงตรงเนี้ย
ป้อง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  ป้อง
อยู่บนเตียง2 ชั้นป่ะ
จะหา
มีไหม
มุมสูงนะ
มีไหม
ถ้าไม่ออกมา เฌอแตมจะหยุดเล่นเกมนี้ พ่อบอกว่าตอนไหนอยู่ใกล้ตอนไหนไม่ได้อยู่ใกล้ พ่อบอกว่าตอนไหนอยู่ใกล้ตอนไหนไม่อยู่ใกล้
ตรงไหนอยู่ใกล้ตรงไหนไม่อยู่ใกล้
อ่ะตรงนี้อยู่ใกล้ไหม
ตรงไหนใกล้ไหม
ตรงเนี้ย
ใกล้ ใกล้จะแย่อยู่แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
จะบอกนะว่า
เออ
ตรงนี้ใกล้เข้าไปใหญ่ปะ
ใกล้
ใกล้มากกว่าตรงนั้นปะ
ฮะ
ใกล้มากกว่าตรงนั้น
ไกลไกลแล้ว
ไกล
เออไกลขึ้นไปแล้ว เฌอแตมนี่ไม่ยอมหา
แม่ขำจะตายอยู่
ก็บอกแล้วพ่อบอกให้เฌอแตมซ่อนตรงเนี้ยหาไม่เจอไม่เชื่ออันนี้นี่ก็ใกล้แล้วเนี่ย ใกล้จะแย่แล้วเนี่ย
จริงเหรอหยุด
อยู่ไหน
เฮ้ย อยู่
มีไหม เฌอแตมมาหายังไงเนี่ย
เฌอแตมแม่ยังรู้แล้วเลยตรงไหนอ่ะ
แม่รู้เพราะอะไร
แม่รู้เดินเข้าไปเปิดแม่ก็เจอแล้ว
ถ้านับ1 ถึง 10เฌอแตมยังหาไม่เจอถือว่าจบเกม1 3 4 5 6
เหงื่อแตกจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ร้อนจะแย่
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ